สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมได้ฟังตัวเลขแล้วก็เรื่องราวความฝันจากแม่สร้อยครับ หลายงวดที่ผ่านมาครับ ผมก็ไม่ได้เล่าความฝันของแม่สร้อยให้ทุกคนได้พิจารณานะครับเนาะ เพราะว่า เราก็บอกว่าเลขของเราฝัน บ่ค่อยเล็กบ่ค่อยเข้าบ่ค่อยแม่น แต่ส่วนใหญ่ครับเลขของแม่สร้อยคือถ้าบ่เข้าต้องงวดก็เข้าตามหลัง ล่าสุดครับ เราบอกว่าเราฝันได้เลขเก้าหนึ่งครับซึ่งเป็นเลขล่าง มื้อนี้ครับล่าสุด ผมได้ตัวเลขของเรามาแหละ คือเราฝันต่องวด ฝันลักษณะคล้ายกันกับของแม่กล้วยเลยครับบนเนี่ยนะครับเลขที่ของ แม่สร้อยบอกมาครับ เป็นเลขสามตัว เน้นๆเลยครับ อาจจะมาเหมือนกับของแม่กล้วยก็ได้เพราะว่าความฝันเนี่ยเราเห็นตัวเลขแล้วก็ เกี่ยวกับความฝันนี่คือใกล้เคียงกันมากเลยครับ เราบอกว่าเราฝันครับว่าไปขุดกระปูอยู่ในป่าช้า ผมจำไม่ได้ว่าผู้ใดนอกเคยฝันลักษณะแบบนี้แต่ก็ไม่แน่ครับความฝันของแต่ละคนนี่คืออาจจะใกล้เคียงกันก็ได้ แต่ให้ไปโฟกัสที่ตัวเลขก็พอครับ แม่สร้อยครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปขุดกระปูครับอยู่ในป่าช้า แค่คนเดียวครับ แต่ในป่าช้านะคือมันเป็นลักษณะเหมือนกับอ่า เป็นสำนัก เป็นสำนักที่ว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่มีกุฏิ มีพระอยู่ใช่ไหมแต่เหมือนกับเป็นสำนักอ่าสงฆ์ร้าง ค่อนข้างที่จะเก่าและก็ป่าช้าเนี่ยคือมันวังเวง แต่มีพระอยู่แค่ไม่กี่รูปอยู่ในป่าช้า แม่กล้วยค่อนข้างที่จะ พิถีพิถันคือเล่าสีเห็นอย่างคือเล่าสีระแวงครับ ไม่ใช่แม่กล้วยแม่สร้อย ก่อนที่ว่าแม่สร้อยครับเราสิเข้าไปแล้วบอกว่าเราอธิษฐานจุดธูป อยู่ข้างหน้า ไอ้ป่าช้าก่อนที่จะเข้าไปขุดกระปู เพราะว่าพื้นที่ข้างในคือไม่มีคนขุด ปูมันไม่มีตัวใหญ่ เราก็เลยอยากได้สิเอาไปแกล้งครับ แล้วก็จุดธูปแล้วแล้วก็ขอขมาแล้วครับแล้วก็ย่างเข้าไปในป่าช้า ก่อนที่ว่าแม่สร้อยครับจะเข้าไปถึงบริเวณที่ว่าจะขุดกระปูนะเราก็เห็นกระท่อม กระต๊อบหลังนึงที่มีพระอยู่ครับแก่ๆแต่ค่อนข้างที่จะคนคิดลุก พระรูปนั้นครับกับบริวารยังดอกกับบริปากบริบอกแค่ยิ้มให้ซื่อ ยิ้มให้แม่สร้อย พระที่ว่านี่คือแม่สร้อยคิดว่าน่าจะอายุเยอะแล้วครับประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเลยเลยในความฝัน แล้วก็ยกมือไหว้นะครับ ยกมือไหว้แล้วก็ย่างไปต่อเพื่อที่จะไปตั้งใจไปขุดกระปู บัดพ่อฮอด ตรงที่ว่าเราจะไปขุดกระปูครับแล้วก็ไปขุดครับขุดปุ๊ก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 ก็ได้กระปูตัวบักใหญ่หนึ่งหลายตัว ใส่ขู่ไว้เลยครับ บัดพอสักพักหนึ่งครับเราเห็น เห็นหูกระปูครับหูหนึ่งมันอยู่ข้างต้นอ่าเราบอกว่ามันมันเป็นต้นอย่างแบบ อ่าที่เขาเฮ็ดทานนะ อ่าต้นบกครับ มันมี หูกระปูหูหนึ่งครับ หูบักใหญ่หนึ่งอยู่ติด กับลำต้นต้นบกเลยเราก็เลยเอาเสียมครับไปขุดเบิง บาทเดียวครับบาทแรกเลยดังแต่โป๊ะ บาทที่สองดังแต่โป๊ะบาทที่สามดังแต่โป๊ะ มันมีรูครับแต่ว่าเอาเสียม ขุดเข้าไปแล้วมันดังแต่โป้งโป้งโป้งสินะมันเหมือนกับ ไปถืออย่างสักอย่าง เราก็เลยเอามือครับเอามือนี่เคลียร์ดินขึ้นมา แล้วก็ เห็นครับ เห็นว่าเป็นไห เป็นไหเก่าๆครับลักษณะเก่าๆไม่ใช่สีทองไม่ใช่สีใสก็คือเป็นไหทั่วๆไปนะครับออกออกออกค่อนข้างที่ออกออกสีดำสกปรกมากกว่า เราก็เลยแบบว่า เออไหอย่างนอกแล้ววะเราก็เลย ล้วงครับจกขึ้นมา ไม่ใช่แค่ไหเดียวครับทั้งหมดสามไห เป็นไหทั้งสามไหเลยครับแต่ตัวเลขครับทั้งสามไหนี่คือตัวเดียวกันทั้งหมดเลยคือตัวเลขเจ็ดหนึ่ง ตัวเลขครับ ทั้งสามไหเป็นตัวเลขเจ็ดหนึ่ง เราก็เลยงงมานี่ แต่ว่ามันเป็น เลขเจ็ดหนึ่งนี่คือมันเป็นชัดชัดแจ๋วมากเลยที่เราเห็น แต่ทั้งสามไหนี่คือมันเป็นเลขปริศนามันเขียนตัวเลขได้มันเขียนตัวเลขลักษณะเหมือนกับไอ้ ตั้งใจเขียนหรือเปล่าบ่ฮู้แต่ว่าเราแน่เบิ่งอ่ะมันเจ็ดหนึ่งนะชัดเจนทุกไหเลย แต่แม่สร้อยเราบอกว่า เราแนมเห็นเนาะมันแนมเห็นขับขายขับค่านะว่าไหหนึ่ง มันเขียน เป็นเลขจังสี่ไหสองไหสามนี่มันเขียนเป็นจังสี่ คือแต่ละไหเขียนคำว่าเลขเจ็ดหนึ่งทุกไหครับ แต่ว่า แม่สร้อยแล้วก็ยังงงตรงที่ว่ามันมีตัวเลขครับคล้ายครับคาเหมือนจะเป็นเลข เป็นเลขแปดบอเป็นเลขสามบอเป็นเลขสี่บอใช่ไหมแกมองไม่ชัด แกก็เลยแบบ เอาไหครับ เอาไหหมายถึงว่าจับไหเนาะเอามือจับไหครับเทของข้างในลงใส่ในใส่ในปูเลย ซึ่งมีแต่ทองครับ ทองเนี่ยคือไม่ใช่ทองแท่งนะเป็นทองอ่าทองรูปพรรณเนี่ยนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับเต็มเลย เทออกทั้งสามไหครับ แล้วก็มีทองทั้งสามไหเต็มเลย ตอนที่ยกขึ้นมาครับไหนี่คือกับไหใหญ่เติบพอสมควรหนึ่ง แต่ว่าบัดพอเททองออกแล้วใส่คู่ครับ เต็ม ทั้งสามไหครับเทออกมานี่คือเต็มคู่คู่เดียวนะครับ คู่ที่ว่าใส่ปูนะครับ เราก็บอกว่าอู้ ได้ทองเต็มคู่เลยบ่นี้เราก็สิเอาทองครับกลับบ้านเราก็อาสาครับเอาทองใส่แขนครับยางกลับบ้านเลย ปูเปอร์ไม่ได้สนใจเลยนะปูนี่คือไม่ได้สนใจเลยแล้วก็สนใจแค่แค่ทองครับ ไหแรก ไหแรก แล้วก็แนมเป็นเจ็ดหนึ่งไหสองไหสามก็แนมเป็นเจ็ดหนึ่ง แต่เราตีเลขปริศนาครับเราก็เลยตีเลขเป็นแปดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งนี่คือตัวเลขของแม่สร้อยตี แต่แม่สร้อยชอบมากก็คือแปดเจ็ดหนึ่งผมบอกครับเป็นอย่างคือเราบอกว่าไห ไหนี่คืออาจจะเป็นไหก็คือเป็นแปด ไห ไหกับปูนะปูอาจจะเป็นปูเป็นแปดแล้วก็ไหแล้วก็ตีแล้วก็เลยสอบแห้งคือแปดเจ็ดหนึ่ง แต่ไอที่ลองๆครับก็คือเป็นสามเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่งนี่คือตัวเลขที่แม่สร้อยแกชอบ วันไหนครับอาจจะมาหรือไม่มาผมไม่รู้นะแต่ว่าแม่ช่อยเออไม่ใช่แม่สร้อยนี่คือชอบมากครับ ไปขุดกับปูยูดีในป่าสา ได้ปูเยอะมากแต่ว่าเห็นหูปูหูหนึ่งอยู่ข้าง เงากกบกแล้วก็ไปขุดครับปุ้งปุ้งปุ้งสามเถื่อ ดังทั้งสามเถื่อแล้วก็เอามือครับล้วงจกขึ้นมาเลยเป็นไหสามไห ทุกไหเขียนเลขว่าเจ็ดหนึ่ง ไอ้เลขทั้งต้นหนาครับแล้วก็เลย สันนิษฐานมา เอาเป็นเลขตัวอื่นแทนสินะแล้วก็เลยบอกว่าเป็นแปดเจ็ดหนึ่งชอบมาก แล้วก็สามเจ็ดหนึ่ง แม่นบ่ สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งครับนี่คือตัวเลขของแม่สร้อยสีบันตี งวดเมื่อกี้เราบอกว่าเราถือเลขเก่าหนึ่งแต่งวดนี้แกฝันเหมือนลักษณะเหมือนกับของแม่กล้วยนะครับที่ว่าผีพาพาไปพาไปเอาเลขเจ็ดแปดสี่ มันก็ออกมาตรงเลยงวดนี้ แม่สร้อยแกก็ตี สี่เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดหนึ่ง นี่คือตัวเลขของแม่สร้อย ลองพิจารณาบ้างครับ ตัวเลขจะมาหรือไม่มาคือแม่สร้อยก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับเพียงแค่ว่าเอามาให้ทุกคนได้พิจารณาเป็นแนวทาง งวดที่สิบหกกันยายนหกหกครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่อโชคเราอาจจะมาช่วยใหญ่งวดที่จะถึงนี้ ซื้อเลขตัวไหนขอให้ได้จับเงินหมื่นซื้อลอตเตอรี่ใบไหนขอให้ได้จับเงินแสนครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆทุกๆคนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ